บนมือถือ Android ของเพื่อนๆสามารถทำแบบนี้ได้ เพิ่มระดับเสียง เสียงดัง หรือเสียงมากก็ได้ หรือจะเป็นไปที่หน้าหลัก หรือจะเป็นกลับ หรือจะเป็นการถ่ายหน้าจอ อ่า เราก็สามารถที่จะถ่ายหน้าจอแล้วปรากฏรูปได้ โดยที่ไม่ต้องกดปุ่มเสียงด้านล่างและก็ปุ่มปิดเลย หรือจะเป็นการปิดหน้าจอ ใช้มือถือง่ายขึ้นเมื่อคุณทำแบบนี้ เมื่อเพื่อนๆใช้มือถือของ Android เพื่อนๆต้องการที่จะให้มีตัวช่วยในการเข้าถึงเหมือนกับ iPhone เพื่อนๆสามารถที่จะทำได้อย่างง่ายๆ ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนไปที่ปุ่มการตั้งค่า และเลื่อนหาการช่วยเหลือการเข้าถึง แล้วก็ไปที่ปุ่มการโต้ตอบและข้อความอย่างคล่องแคล่ว จากนั้นให้เพื่อนไปดูที่เมนูการช่วยเหลือ ให้เพื่อนไปติ๊กไปทางด้านขวาให้เป็นสีน้ำเงิน มันก็จะปรากฏตัววงกลมและมีสี่เหลี่ยมสี่อัน เป็นตัวการช่วยเหลือการเข้าถึง เพื่อนก็สามารถที่จะทำได้ จะซูมขนาดของ Android อย่างรวดเร็วก็ได้ หรือจะเป็นตัวเคอร์เซอร์เลื่อน เหมือนกับคอมพิวเตอร์ หรือจะเป็นที่ล่าสุด เราก็สามารถที่จะปัดทิ้งแอปต่างๆได้ จะเป็นหน้าหลัก หรือจะเป็นการถ่ายภาพที่ที่ผมได้โชว์ไว้ก่อนหน้านั้นก็ได้ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเปิดตัวการช่วยเหลือกันเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย